คอนโดกรุงเทพคือสวรรค์ของชาวต่างชาติ แค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน ก็ได้อยู่คอนโดใจกลางกรุงเทพ พร้อมสระว่ายน้ำฟิตเนสและวิวสุดอลังการ ฝรั่งถึงกับบอกที่ยุโรปและอเมริกาเนี่ยหาแบบนี้ไม่ได้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน C Comment ใครอยากดูคลิปยาวแบบไม่มีโฆษณาคั่น แอดขอแนะนำโปรแรง YouTube Premium เริ่มต้นแค่ สิบเก้า บาท หรือเดือนละ หกสิบเก้า บาท ก็ดูเพลินได้แบบไม่มีโฆษณาคั่น และพิเศษสุด โปร YouTube Premium แบบจัดเต็มทีเดียว สอง ปี แค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท สนใจติดต่อไปที่ แอท ด็อกกี้ พี เอ็ม อย่าลืมบอกด้วยล่ะว่ามาจากช่อง C Comment จะได้รับบริการสุดพิเศษไปเลย สวัสดีครับทุกคนคอนโดในกรุงเทพก็คือสวรรค์ของชาวต่างชาติเลยนะครับ เพราะแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนก็อยู่คอนโดใจกลางกรุงเทพได้แล้ว ยูทูบเบอร์สาวชาวอเมริกันที่ย้ายมาอยู่ในกรุงเทพก็ได้แชร์ประสบการณ์รีวิวคอนโดที่เช่าอยู่นะครับ เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หรือว่าประมาณ สี่ร้อยหกสิบ ดอลลาร์ ซึ่งราคาถูกกว่าที่อเมริกาเป็นอย่างมาก แต่กลับได้สิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันและทันสมัยจุดเด่นของคอนโดในกรุงเทพเลยก็คือระบบรักษาความปลอดภัยที่สูง อย่างเช่นมีคีย์การ์ด กล้องวงจรปิด การจัดการพัสดุที่ปลอดภัย พร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างเช่นยิม สระว่ายน้ำ ซาวน่า ห้องประชุม โรงหนัง พื้นที่ทำงานร่วมกัน พร้อมกับดาดฟ้าที่ชมวิวกรุงเทพยามค่ำคืนได้ ในห้องเนี่ยก็ยังมีเครื่องซักผ้าและอบผ้า มีเฟอร์นิเจอร์ครบชุด ทีวี ครัวพร้อมกับเตา ตู้เย็น พื้นที่เก็บของที่เยอะ ระบบน้ำดื่มและตู้กดน้ำเนี่ยก็สะดวก ที่สำคัญเลยเนี่ยราคาถูกมาก เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ คอนโดในไทยเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับชาวต่างชาติเลยนะครับ ต่างชาติหลายคนเนี่ยก็จึงมองว่าประเทศไทยนั้นมันคือสวรรค์ของการอยู่อาศัยงั้นเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ของชาวต่างชาติกันดีกว่าว่าเขานั้นจะคิดกันอย่างไรกับเรื่องนี้ คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านแรกเลยนะครับ ฉันเคยพักที่นี่เมื่อหลายปีก่อนในคอนโด และมันก็เป็นหนึ่งในสถานที่ที่วิเศษที่สุดเท่าที่ฉันเคยไปมา ในฐานะหญิงสาวผิวสีทุกคนอาจใจดี และก็ยอมรับฉันมาก ฉันอาจจะกลับไปอีกแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาก็ตกใจกับราคาเลยนะครับ นี่คุณจ่ายค่าเช่า สามร้อย ปอนด์ ค่าไฟอีก สิบห้า ค่าน้ำแค่หนึ่ง สำหรับที่อยู่อาศัยแสนสวยแห่งนี้ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะ สบายดีจังเลยนะ ฉันอยู่ที่ลอนดอนชอบวิดีโอของคุณมาก แต่ว่าตอนนี้รู้สึกหดหู่กับค่าครองชีพหลังจากที่ได้ดูวิดีโอนี้มาก คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวอเมริกันก็เห็นด้วยเลยนะครับ ฉันก็ประหลาดใจมากที่ได้เห็นคอนโดที่มันคุ้มค่าและก็ได้ของเยอะมากในราคาเท่านี้เลย ฉันละอายใจกับค่าเช่าที่ต้องจ่ายในอเมริกา ฉันรู้ว่าฉันโดนหลอกแล้วแหละ แต่ก็ดีใจแทนคุณมาก ขอบคุณที่แบ่งปันอพาร์ตเมนต์ที่น่ารักของคุณ คอมเมนต์ต่อมาก็มาเสริม นี่มันสุดยอดมากเลยนะ สิ่งอำนวยความสะดวกทั้งหมดที่นี่ในสหรัฐอเมริกาเนี่ย ต้อง ห้าพัน ดอลลาร์ขึ้นไปแน่นอน ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็มาเสริม ราคาเนี้ยคุ้มสุดๆแล้วสำหรับในกรุงเทพ เมื่อไม่นานมาเนี้ยฉันได้ไปเยี่ยมชมที่พักราคา สามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อเดือน ในกัวลาลัมเปอร์ ซึ่งมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันทั้งฟิตเนส สระว่ายน้ำบนดาดฟ้า และก็วิวเส้นขอบฟ้าที่สวยงาม วงการเช่าที่พักในเอเชียเนี่ยยังคงทำให้ฉันประหลาดใจเสมอ คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ ฉันอยากอยู่ที่นั่นจังเลยอ่ะ เรียกได้ว่าใช้ชีวิตหรูหราเลยนะนั่น ทุกอย่างอ่ะสวยงามไปหมด ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็พูดได้น่าสนใจเลยนะครับ ฉันอยู่ที่ฟิลิปปินส์มาแล้วหนึ่งปี แล้วก็เพิ่งรู้ว่าคอนโดในมะนิลาทุกแห่งอ่ะ ก็จะสวยแบบนี้ได้โดยที่ไม่ต้องจ่ายแพงขึ้น แถมปกติแล้วเนี่ยคุณก็ต้องจ่ายค่าฟิตเนสและห้องประชุมในตึกด้วยนะแต่ว่าที่เนี่ยมีอะไรให้มากมายเลย กรุงเทพนะคุณจะได้อะไรมากกว่าในราคาที่มันถูกกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับมะนิลา คอมเมนต์ต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับ ความแตกต่างที่ฉันสังเกตได้ระหว่างฟิลิปปินส์และก็ไทยเนี่ย มันก็คือที่พักอาศัยที่มันคุ้มค่ากว่าในเมืองไทย อาจจะเป็นเพราะว่าจำนวนประชากรที่เขาเพิ่มขึ้นหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมานะครับ เปรียบเทียบไทยกับประเทศอื่นไม่ได้หรอกนะ มันต่างกันมาก ฉันว่าประเทศไทยหรูหรากว่า แล้วก็มีทุกอย่างเลย ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกที่นั่นน่าทึ่งมาก คอนโดของคุณก็สวย เหมาะสำหรับคนโสดจริงๆ ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ ใช้ชีวิตแบบคนเมืองได้เต็มที่เลยสินะ คอนโดเนี่ยออกแบบได้ดีมาก มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน พื้นที่เก็บของก็เยอะ แล้วก็อย่างที่คุณว่านั่นแหละ มีพื้นที่เหลือเฟือเลยจริงๆ ดีจังเลยนะที่คุณได้ใช้ชีวิตให้เต็มที่นะสาวน้อย ชาวอเมริกันท่านต่อมาก็ตกใจกับราคาเลยนะครับ ฉันเนี่ยอึ้งไปเลยนะกับค่าเช่าที่ต้องจ่ายแพงขนาดนี้ ที่อเมริกาเนี่ยอะไรๆก็แพงไปหมด แถมของที่ได้มาเนี่ยก็ยังไม่ถึงครึ่งเลยด้วยซ้ำอ่ะ โชคดีแล้วจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาก็มาเสริม ชอบอพาร์ตเมนต์แบบนี้มาก วิวสวยขนาดก็กำลังดี และราคาเนี่ยสบายกระเป๋า ไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้อีกแล้ว คอมเมนต์ต่อมาก็มาเสริม คนอื่นน่ะเขาใช้เพียง ห้าพันหกร้อย เหรียญสหรัฐสำหรับการใช้ชีวิตหนึ่งปี แต่ว่าเราในอเมริกาเนี่ยมีค่าเช่าปีละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น เหรียญ บ้าเอ้ย คอมเมนต์ต่อมาก็มาเสริม ทั้งหมดนี่ในราคา สี่ร้อยหกสิบ ดอลลาร์ต่อเดือนอย่างนั้นหรอ สุดยอดไปเลยนะ ต่อให้รวมค่าน้ำ ค่าแก๊ส ค่าไฟ ก็ยังไม่ถึง ห้าร้อย ดอลลาร์ต่อเดือนเลย นี่มันเยี่ยมไปเลย ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ น่าสนใจมากเลยนะ และฉันก็ชอบคอนโดของคุณมากด้วย กลางคืนน่ะคงจะสวยมากแน่ๆ คงจะมีแสงไฟจากเมือง สวนบนดาดฟ้าเองน่ะก็ดูสวยมาก ฉันนึกภาพตัวเองนั่งเล่นอยู่บนนั้นได้เป็นชั่วโมงเลย ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ ทุกอย่างเกี่ยวกับที่นี่และบ้านของคุณน่ะก็สวยงามมาก ความฝันของฉันน่ะคือการไปเที่ยวเมืองไทย แล้วก็ไปที่ญี่ปุ่น จีน เวียดนาม แล้วก็อื่นๆ หลังจากที่ได้ดูวิดีโอแบบนี้แล้วน่ะ ฉันก็อยากจะย้ายมาอยู่ที่นี่เลย ประทับใจมาก คอมเมนต์ต่อมาก็มาแซวเลยนะครับ ฉันชอบมากเลยอ่ะ บางทีฉันอาจจะเป็นเพื่อนบ้านเร็วๆนี้เลยก็ได้นะ ฮ่าฮ่า ฉันอยากจะใช้สิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างเลย ชาวอเมริกันท่านต่อมาเขาก็พูดได้น่าสนใจเลยนะครับ อพาร์ตเมนต์แบบนั้นน่าจะมีราคาอย่างน้อย สองพัน ดอลลาร์ต่อเดือนในลอสแองเจลิสแน่นอน ในรัฐแคลิฟอร์เนีย อพาร์ตเมนต์แบบนี้จะไม่มีเฟอร์นิเจอร์ ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกดีๆแบบนั้นทั้งอาคารหรอก คอมเมนต์ต่อมาก็มาเสริมนะครับ ประเมินราคาได้ต่ำเกินไปเยอะเลยนะ ที่ แอล เอ น่ะ อพาร์ตเมนต์แบบเนี้ย ราคาตกเดือนละประมาณ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน ดอลลาร์แน่นอน และถ้ารวมวิวกับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆแล้วอ่ะ เขาคงไม่ขายในราคา สองพัน ดอลลาร์แน่ๆ คอมเมนต์สุดท้ายก็ขอนอกเรื่องหน่อยนะครับ อาหารไทยอร่อยมาก อากาศร้อนก็คงจะไม่ดีแน่นอน แต่ว่าต้องไปทานช่วงอากาศอบอุ่นสินะ และก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของวันนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้กับช่องด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย